สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงค่ะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนะคะด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนากุมภ์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะดาวศุกร์จะย้ายอีกครั้งแล้วนะคะดาวศุกร์ย้ายรอบนี้ย้ายในวันที่5ธันวาคมไปจนถึงวันที่29ธันวาคมนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีกุมภ์เป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะเรียกได้ว่า ในช่วงระยะเวลานี้นะคะมีการ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะค้นพบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่มมีโอกาสได้ลงทุนขยับขยายหรือว่าต่อยอดธุรกิจนะคะบางท่านก็ในช่วงระยะเวลานี้ได้ ริเริ่มลงมือทำในสิ่งที่ท่านได้ศึกษาหาความรู้และพร้อมแล้วนะคะหากท่านตั้งใจที่จะได้ ท่านตั้งใจที่จะริเริ่มทำในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ทำแน่นอนค่ะบางท่านในช่วงระยะเวลานี้สภาพแวดล้อมการทำงานเปลี่ยนไปได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆได้ทำงานกับบริษัทที่ท่านนั้นอยากจะร่วมงานด้วยนะคะ หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีการตัดสินใจรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำก็เป็นไปได้จะมีการตัดสินใจนำงานประจำไปต่อยอดรับงานพิเศษหลังจากที่ท่านนั้นว่างจากงานประจำเฉลียวฉลาดในช่วงระยะเวลานี้นี่คือชาวราศีกุมภ์คิดอะไรนี่โอ้โหมักจะเป็นประโยชน์กับงานของท่านนะคะเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะทำงานเก่งแก้ไขกับปัญหาเก่งในเวลาเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้หลายท่านนะคะ เริ่มที่จะกล้าที่จะออกนอกกรอบกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ท่านนั้น สนใจนะคะบางท่านก็กล้าที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนหรือกล้าที่จะทำงานที่ท่านยังไม่เคยได้ทำมาก่อนฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามการทำงานของท่านจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นนะคะการทำงานจะต้องโปร่งใส ละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ การงานของท่านนั้นเหนื่อยก็จริงงานยากขึ้นก็จริงแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะท่านค่อนข้างที่จะทำงานดีผลงานออกมาดีและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างบางคนยังคอยให้การช่วยเหลือท่านอยู่นะคะและจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยซึ่ง ในช่วงระยะเวลานี้หลายท่านจะมีการติดต่อเรื่องที่สำคัญสำคัญจะมีการพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่ามีคนจ้องที่จะหาทางทำให้ท่านนั้นเสียหายนะคะทำให้งานของท่านติดขัดมีปัญหาหรือเขาคือพูดได้ง่าย มีคนจ้องที่จะเลื่อยขาเก้าอี้ท่านอยู่ หากมีคู่แข่งเช่นทำมาค้าขายคู่แข่งก็จ้องที่จะหาทางทำให้ท่านนั้นเสื่อมเสียท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำสินค้าของท่านได้มาตรฐานแต่มันจะคล้ายๆกับว่าโดนดิสเครดิตอะไรประมาณนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้จะทำอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทคนรอบข้างเด็ดขาดมีคน ระวังศัตรูในที่ทำงานหรือในสายงานของท่านให้มากๆนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ ถึงแม้ว่าการทำงานของท่านนั้นจะต้องทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปมีเรื่องให้คิดอยู่บ้างนะคะแต่ก็ถือว่าการงานของท่านเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผลงานออกมาดีเป็นที่น่าพอใจแต่ท่านเหนือสิ่งอื่นใดในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องระมัดระวังอารมณ์ของท่านให้มากๆด้วยเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ จะมีญาติผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่ท่านรู้จักบางคน นะคะ ทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหทำให้ท่านนั้นหัวร้อนท่านจะต้อง ควบคุมอารมณ์ให้ได้อย่าปากไวใจร้อนและในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะได้รับข่าวคนใกล้ชิดญาติผู้ใหญ่บางท่านหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพรักและนับถือป่วยไข้ไม่สบายนะคะยังไงก็ขอให้ท่านนั้นมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะหากแม้นว่าได้ยินได้ฟังอะไรมา ขอให้ท่านตั้งสติซะก่อนค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขหากมีปัญหาเข้ามาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะผ่านพ้นไปได้แต่ว่าระวังคนกลั่นแกล้งรังแกนะคะข้อนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆเช่นเดียวกันนะช่วงนี้ถือว่าท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ และคนเองก็จ้องที่จะทำลายท่านด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นอย่าได้ประมาทศัตรูในที่ทำงานหรือสายงานของท่านเด็ดขาดนะคะและหากมีใครก็ตามทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหท่านจะต้องไม่ไปต่อล้อต่อเถียงไม่ต้องปะทะคารมโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนั้นอาจจะมีเรื่องที่ไม่ปลื้มท่านอยู่บ้าง หรือพูดง่ายๆอาจจะมอบหมายงานที่ท่านไม่ค่อยถนัดให้ท่านรับผิดชอบยังไงก็ขอให้ท่านไปตามน้ำหากงานนั้นไม่ผิดกฎหมายอะไร หากงานนั้นไม่ผิดกฎหมายนะคะถ้าได้รับมอบหมายให้ทำงานใดก็ตามถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่ท่านไม่ถนัดเป็นงานที่ท่านไม่อยากทำทำให้เต็มที่พูดให้น้อยให้ตั้งใจทำงานในหน้าที่ให้เต็มที่ก็พอเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้หลายสิ่งหลายอย่างบางเรื่องนะคะโดยเฉพาะด้านการทำงานอาจจะไม่เป็นไปตาม ที่ท่านนั้นได้คาดหวังเอาไว้มากนักโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะฉะนั้นท่านจะต้องไปตามน้ำ อย่าเถียงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้หลีกเลี่ยงการปะทะคารมไม่ว่าจะกับใครก็ตามระวังความหัวร้อนจะทำให้ท่านนั้นเดือดร้อนเพราะการกระทำของตัวท่านเองนะคะต่อมาในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานของท่านค่อนข้างมีปัญหาแต่ว่าการเงินของท่านนั้นก็ถือว่าเข้ามามากกว่าปกตินะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดหรือทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง การทำงานของชาวราศีกุมภ์ในช่วงระยะเวลานี้ยากแต่จะส่งผลถึงรายรับ นั่นก็หมายความว่ารายรับของท่านเข้ามาดีนะคะถึงแม้ท่านจะทำงานประจำเพียงอย่างเดียวท่านก็มีดวงได้เงินพิเศษพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่นั่นล่ะค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามรายรับของท่านจะเข้ามามากขึ้น มีดวงได้สิ่งของที่ท่าน นั้นอยากจะได้มานานมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจหรือในช่วงระยะเวลานี้หากท่านตั้งใจที่จะนำเงินไป ใช้จ่ายในส่วนใดก็ตามท่านจะได้นำเงินไปใช้จ่ายในส่วนนั้นๆแต่ว่าท่านจะต้องไม่ประมาทด้านการใช้จ่ายนะคะเพราะว่ารายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านของท่านค่อนข้างที่จะสูงจะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องเสียเงินไปกับบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานคู่ครองคนรักหรือว่า ญาติผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้จะเพิ่มสูงขึ้นโดยที่ท่านคาดไม่ถึงด้วยเช่นเดียวกันนะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ถ้าท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนก็ตามขอเพียงท่านลงมือทำสุดท้ายแล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะท่านจะได้เงินนั้นมาในที่สุดรายรับเข้ามาดีแต่จะมีเหตุการณ์ที่ท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและการเดินทางมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับงานเข้ามาด้วยฉะนั้นท่านจะต้อง ระมัดระวังการใช้จ่ายอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามกิเลสตัณหาของตัวเองมากนะคะเพราะว่า ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ รายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงอยู่ๆก็โผล่เข้ามา หรือว่ามีรายจ่ายแบบแปลกๆเข้ามา และเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ด้วยข้าขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ เฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ อย่าลืมนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อย และเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะพอสมควร ยังไงก็เดินทางสายกลาง อย่าคิดเยอะคิดมาก ให้คิดทีละเรื่อง โฟกัสทีละเรื่องนะคะ การเงินยังไงก็ดีขึ้น การงานถึงแม้ว่าจะยาก ยังไงท่านก็ผ่านพ้นไปได้ ราศีกุมภ์เป็นอีกหนึ่งราศีที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ดวงกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มักจะมีเรื่องราวที่ยุ่งยากมากระทบท่าน ฉะนั้นท่านจะต้องมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ ทุกเรื่องท่านจะผ่านพ้นไปได้ และท่านจะชมตัวเองในวันที่ท่านนั้นได้ดิบได้ดีและมองย้อนหลังกลับมาว่าตัวท่านนั้นก็เก่งกว่าใคร ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ